หลายคนมีคําถามถามพี่ปลาเลยพี่ปลาพี่ปลาพี่ปลาความดันโลหิตสูงมันอันตรายไหมก็ยังเห็นเหมือนปกติทั่วไปแล้วเราจะต้องรู้จักเข้าใจมันอย่างไรวันนี้คลิปนี้มีคําตอบแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งช่อง y o u ยู e ูบ a ฮ t ท i f i ิชเพจ a l t h y f i s h บายพี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันวันนี้คำที่เราสงสัยความดันโลหิตสูงเป็นอย่างไรคำตอบอยู่ในนี้และค่ะโรคความดันโลหิตสูงคือภาวะที่แรงดันของเลือดที่มีต่อผนังเลือดสูงโพลที่อาจจะทำให้เกิดโรคหัวใจต่างๆได้ในระยะยาวความดันโลหิตที่เราบ,บอกเลยแปรผันด้วยสองปัจจัยได้แก่ปริมาณเลือดที่ถูกปั๊มออกจากหัวใจแรงต้านการไหลเวียนของเลือดกำหนดด้วยความแคบของเส้นเลือด ถ้าปริมาณเลือดที่ทุกปั๊มออกจากหัวใจสูงขึ้นจะทําให้ความดันยิ่งสูงขึ้นถ้าเราเปลี่ยนปั๊มน้ําเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นโดยใช้ท่อขนาดเดิมยิ่งทําให้แรงดันในท่อสูงขึ้นถ้าเส้นเลือดแคบลงจะทําให้เกิดแรงต้านการไหลเวียนของเลือดเหมือนกับแรงดันในระบบการจ่ายน้ําในบ้านของเราถ้าเราไม่ทําความสะอาดท่อปริมาณตะโกนก็จะยิ่งมากขึ้น ทำให้ท่อแคบลงและเพิ่มแรงต้านการไหลเวียนของเลือดจนทำให้ความดันสูงขึ้นอาการของโรคความดันโลหิตสูงซึ่งบางคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่หลายปีอาจไม่มีอาการใดๆจนเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงเช่นหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมองในบางรายอาจจะมีการปวดหัวเลือดกำเดาไหลหายใจไม่ทัน ซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะมีต่อเมื่อมีความดันสูงมากจนทำให้อยู่ในเกณฑ์อันตรายและเสียชีวิตได้คราวนี้เรามาดูเลยสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงมีอยู่เท่าไหร่และมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงพี่เบ้าบอกเลยนะคะว่าความดันโลหิตสูงมีอยู่สองแบบได้แก่ Pri m a ม y h y p e r t e n s i o n คือความดันโลหิตสูงที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจะพบในเวลาที่เราแก่ตัวลง และเ n ็กแคนเดอรี e n ฮเปอคือความดันโลหิตสูงที่เกิดจากโรคอื่นๆหรือผลข้างเคียงของการใช้ยาหรือการใช้ยาสิติดสำหรับคนที่อยู่ในประเภทนี้อาจจะมีความดันโลหิตสูงเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันความดันโลหิตสูงที่พี่ปราบ,บอกเลยเกิดจากโรคอื่นๆอาจจะหยุดหายใจขณะหลับปัญหาไตเนื้องอกในต่อมไตปัญหาไทรอยความปกติของเส้นเลือดตั้งแต่กำเนิดผลข้างเคียงของการใช้ยา ยาคุมยาแก้หวัดยาระบายยาแก้ปวดและอื่นๆรวมทั้งการดื่มแอลกอฮอล์เราสามารถควบคุมความดันโลหิตสูงได้แต่เราไม่สามารถรักษาให้หายขาดอันนี้เป็นสิ่งที่สําคัญพี่ปราเมีเรื่องเล่าหลาให้คนเห็นว่าอุคนที่เป็นความดันโลหิตสูงนี่เป็นเคสเกตหนึ่งที่พี่ปราเคยดูแลสมัยที่เป็นพยาบาลบางคนจะบอกพี่ปราความดันโลหิตสูงมันมองข้างนอกก็เหมือนคนปกติทั่วไปพี่ปยายาใช่เลยค่ะ แต่เรารู้ไหมว่าข้างในเราเวลาที่เราเกิดความเครียดเวลาที่เราทํางานหนักมากเวลาที่เรารู้สึกไม่สบายใจมันจะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาคือความดันโลหิตมันจะสูงมากและเมื่อเกิดภาวะความดันโลหิตสูงมากๆสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคือเราอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าเส้นเลือดสมองแตกตีบตันพี่พร,เราเอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ โรคความดันโลหิตสูงที่เราเห็นเป็นปกติปกติเดินอยู่บนท้องถนนทั่วไปอันนั้นอะสิ่งที่เราต้องระมัดระวังมากๆก็คือการควบคุมความดันให้อยู่ในภาวะปกติดังเดิมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีความดันโลหิตสูงอยู่ต้องไปพบแพทย์ต้องทานยาสม่ำเสมอต้องดูแลสุขภาพของเราโดยเฉพาะไม่โกรธง่ายไม่งุดงิดง่ายอ้โหูแล้วแบบอะไรโกรธที่ขึ้นสมองอะไรเนี้ยอันตรายนะคะ เรามาดูต่อกันเลยความดันโลหิตสูงถ้าเราควบคุมความดันโลหิตสูงได้บอกได้เลยว่าจะป้องกันความเสี่ยงต่างๆหลายอย่างและที่สําคัญความดันโลหิตสูงไม่สามารถรักษาให้หายขาดดังนั้นจึงจะเป็นต้องมีการป้องกันปัจจัยเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงได้แก่อายุความดันโลหิตที่ยิ่งสูงขึ้นและถ้าอายุมากขึ้นโดยเฉพาะพี่ปราบอกเลยเน้นมากๆในผู้ชายพันธุก,กรรม ผู้ที่มีบิดามารดาเป็นโรคความดันโลหิตสูงมีแนวโน้มที่จะเกิดความดันโลหิตสูงและที่สําคัญวความอ้วนความอ้วนนี่ทําให้เกิดโรคต่างๆมากมายดีที่สุดเราต้องควบคุมน้าหนักดีที่สุดเราต้องควบคุมสุขภาพคือไม่อ้วนไม่ตามใจปากของเรากินทุกอย่างอร่อยไปหลดเลยกาแฟาก็หวานหวานมันๆขนมหวานขนม,ขนมชื่นต้องระวังมากๆและที่สําคัญการสูบบุหรี่การสูบบุหรี่ทําทให้ความดันเลือดสูงขึ้นทันที และสามารถเป็นทำร้ายผนังเส้นเลือดจนทำให้ผนังเล็กลงเกลือโซเดียมโพเทสเซียมวิตามินดีโซเดียมยม,มีหน้าที่กักน้ำไม่เนือร่างกายถ้ามีปริมาณน้ำมากเกินไปจะทำให้มีความดันสูงควรควบคุมให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมส่วนปริมาณวิตามินดีจะส่งผลต่อเอนไซม์ในไตที่ควบคุมความดันโลหิตแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์หนักๆในระยะยาวอาจทำให้หัวใจมีปัญหา ผู้ชายควรดืม่มไม่เกินสองแก้วต่อวันและผู้หญิงก็ไม่ควรเกินหนึ่งแก้วสำหรับภาวะแทรกซ้อนของความดันโลหิตสูงพี่พราวบอกเลยภาวะแทรกซ้อนที่สําคัญก็เกี่ยวเนื่องกับโรคหัวใจหัวใจปณิยวะที่สําคัญของร่างกายเรามาถ้าเกิดภาวะความดันโลหิตสูงมากๆก,ก็เกิดอันตรายต่อหัวใจของเราเรามาดูซิว่าอันตรายนั้นเกิดขึ้นอย่างไรบ้างโรคหลอดเลือดสมองและอื่นๆเส้นเลือดสมองโปง่ปงพองเพราะนั้นเส้นเลือดอ่อนตัวลง แล้วก็ผ่องผอนจนแตกได้หัวใจล้มเหลวพอมีความดันสูงหัวใจต้องทํางานหนักขึ้นเพื่อปั๊มเลือดไปทุกส่วนของร่างกายกล้ามเนื้อที่หัวใจจึงหนาขึ้นในระยะยาวหัวใจอาจไม่สามารถปรับตัวได้อีกจะไม่สามารถปั๊มเลือดไปส่งได้เพียงพอหรืออาจมีผลต่อการกลายรงกล้ามเนื้อหัวใจโรคไตเสื่อมทําให้ไตถูกทําลายและไม่สามารถทํางานได้อย่างเต็มที่เพราะว่าเมตาบอลิซิสซินโดรมการ ที่ระบบเผาผลาญมีความผิดปกติหลายอยา่างไตรกลีเซอไรด์สูงไขมันในเลือดชนิด HDL ต่ำความดันโลหิตสูงมีน้ำตาลในเลือดสูงทำให้เป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองมีปัญหาในการจำและทำความเข้าใจทำให้ความสามารถในการคิดจดจำและเรียนรู้ต่ำลงความดันโลหิตสูงสามารถวัดด้วยเครื่องวัดความดันวัดที่ท่อนแขนส่วนบนมีสองค่าคือความดันช่วงบน systolic pressure หมายถึงแรงดันเลือดขณะที่หัวใจบีบตัวซึ่งอาจจะสูงตามอายุอารมณ์ปริมาณการออกกำลังกายความดันช่วงล่าง The a s t o l i c pressure หมายถึงแรงดันเลือดขณะหัวใจใคลายตัวการควบคุมโลกความดันโลหิตสูงสำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องดูว่าความดันโลหิตสูงของเราไม่ควรเกินตัวบน140ตัวล่าง90การรักษาความดันโลหิตสูงเพื่อควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ใน ระดับปกติซึ่งมีทั้งการใช้ยาหรือการปรับเปลี่ยนควบคู่กันไปเลยนะคะการใช้ชีวิตเช่นลดอาหารเค็มออกกำลังกายสม่ำเสมอและสุบบุรี่ควบคุมปริมาณแอลกอฮอล์ควบคุมน้ำหนักและที่สำคัญเราจะต้องไปตรวจกับแพทย์เป็นประจำยาหยุดยาเองอันตรายมากๆเพราะว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ถึงตอนนี้แล้วหลายคนคงเข้าใจในเรื่องภาวะความดันโลหิตสูงแล้วอย่าลืม ดูแลสุขภาพกันและแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เรารักกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิง่งช่อง YouTube h ท t ่ i ิชเพจพ t t i f i s h บายพีปราเพจคุณครูพีปรายูทูเบอรช่องคุณครูพีปรา y o u t u b e รเพื่อเป็นกวันกำลังใจพีปราแล้วลองมาลุยกันเพื่อดูแลสุขภาพของเราเตรียมโตข้าสู่ผู้ส่งยุคุณภาพผู้ส่งวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัสุขภาพเดียพีปราเชื่อพีปรานะคะ